พวกนายนี่มัน ขอคืนหน่อยละกัน ตายไป ตบไปหนึ่งดอก ตบ กระแทก ขอหน่อยแล้วกัน เพื่อนฉันอยู่ไหน ตบสามแล้วนะ ตายเขาจะเล่นได้อยู่ ตายครับ อย่า อย่ามายุ่งครับผม อย่ามายุ่งกับ เรียบร้อย แล้วก็ตบไป พลังแห่งการเล่นครับผม ต้นไม้ ต้นไม้เป็นสัตว์เลี้ยงใช่หรือเปล่าวะ มันจะเอาเยอะไปหรือเปล่า มันเอาเยอะไปหรือเปล่าล่ะครับ อ่าแล้วครับผมก็ซื้อคนกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม RoV กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำตัวละครที่ น่าเล่นนะครับผมในตำแหน่งของโรมมิ่งนั่นเองนะ ก็ มาดูกันตัวนี้เลยนะครับผมก็คลิปเมื่อกี้ไอ้คลิปก่อนเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาหลอกไปแล้วใช่ไหม เพราะว่ามาหลอกเนี่ยมันไปแล้วไง ก็มาหลอกก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นโรมมิ่งอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับผม ก็มันเป็นตัวที่เก่งมากก็ คลิปนี้ครับผมเราก็จะมาดูตัวละครตัวนี้นั่นเอง ไปดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไร นี่ครับผม ตัวละครตัวนี้ครับผม ต้นไม้ วี เอส อะไรก็ชนะครับผมก็เป็นตัวละครอย่างต้นไม้นะผมก็นี่ครับผมเซตรูนพลังแฝงก็ตามนี้เลย แล้วก็อันนี้ใส่เป็นสปิริตนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใส่มาทำไม น่าจะเพื่อพลังความเร็วเคลื่อนที่หรือเปล่าตอนมันเข้าต้นไม้มันวิ่งเร็วมากนะ แล้วก็มีตีเร็วมาให้ด้วยครับผม นี่ผมตีเร็วถึงยี่สิบเลยนะ แล้วก็ skill นี่ครับผม ผมใช้เป็น flicker นะสำหรับ skill Challenger ครับผมผมใช้เป็น flicker นะ แล้วก็ มาดูกันที่ตรงนี้ครับผมก็ สำหรับต้นไม้นะผมก็ออกล้างตลอดนะ แล้วก็ออกเป็นชิ้นนี้ครับผมก็ นี่ครับผมเป็นทางด้านของรองเท้ากันซีซีนะ แล้วก็ชิ้นนี้สามารถเปลี่ยนออกได้นะผมเช่นเราจะออกเป็นสร้อยเหลืองก่อนก็ได้ครับผม เป็นอันนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็ตามที่เขามีเวทเยอะหรือเขามีกายภาพเยอะนะ หรือบางครั้งถ้าเวทเขาเยอะมากเนี่ยก็ออกเป็นประมาณนี้ก่อนได้เลยนะ จะออกเป็นสองชิ้นนี้ก่อนได้เลยนะครับผมก็ได้นะ หรือถ้าเป็นกายภาพเขาเยอะก็ออกเป็นประมาณนี้ก่อนนะ หรือแบบเขาเก่งแค่กายภาพแล้วก็ออกเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะ ก็แล้วแต่นะผมถ้า carry เขาเก่งก็ ชิ้นนี้ครับผมออกไปได้เลยนะ หรือถ้าเราจะเอาแบบ ตึงๆก็ชิ้นนี้ครับผมฟอสขีดเอามากันแบบซีซียับยับครับผมแต่ถ้าจะกันแบบ กันพลาดนะก็เป็นตายเกิดแต่ ตายเกิดใครเขาออกกันนะครับ ก็ไม่มีคนออกกันหรอก ก็ประมาณนี้สำหรับของนะ แล้วก็มีโอดินวิวครับผมออกได้นะโอดินวิว นี่มันทำให้ตัวเราแบบ เพิ่มศักยภาพมาก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่ามันออกมาแล้วมันเล่นดีมากนะ นี่ครับผมดาบใหม่ครับดาบดาบใหม่นะผม The Diminisher ครับผม The Diminisher ครับไอยอันชื่อว่าอะไรนะ Diminisher ครับผม The Diminisher ฮะ Diminisher ครับผม ก็อันนี้เลย ก็ถ้าใครอยากลองก็ลองได้ แล้วก็ออกชิ้นนี้นะ แล้วก็ ชิ้นน่าจะออกเป็น aura buff นะ ก็ ที่เน็ตมันออก aura buff ได้นะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ Y'bneth นะ แล้วก็ ไปดูในการรีวิวกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงก็ไปกันเลยครับผม มาครับผมอยู่กับการรีวิว ตัวละครน่าเล่น อย่าง Y'bneth ครับผม อัพหนึ่งมาก่อนนะ อันนี้ไม่รู้ว่าทำไม แต่ผมชอบ แต่ว่าอัพน่าจะอัพสองนำหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ใช่เมนต้นไม้นะ ก็ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ก็บอกได้นะ ผมก็ พอเล่นได้ครับผม ไม่ได้ตึง ทำไมมันไปทางนั้นอะ แรงอยู่นะเนี่ย ไม่ได้ออกถอยชิ้นแรก โหโดนตัน เมื่อกี้เรากดฟิกแล้วก็กดหนึ่งแล้วนะ แต่เราโดนตันทั้งเมื่อกี้ มันก็เลยไม่ไป แรงเหรอ โอ้โห ไอ้ ไอ้ตัวนี้มันแรงเกิน โอ้โห อันนี้ อันนี้แรงนะ อันนี้แรงกว่าครับผม แรงจัด น่าจะเรียบร้อยนะนะซิเนเซีย ไม่ตายวะ แล้วเขาเอาสุด มีฟิกอยู่นั้นน่ะ สวยครับ เอา มังกรยังไม่เกิด ไม่จะเสียดักไม่น่าจะได้ดักเสียมังกร ทีมเราได้นะ โอ้เพื่อน โอ้ไม่ โอ้โห ไม่ทัน ตายคนแรกของทีมอีกแล้ว เอา เรียบร้อย ผมตายคนแรกอีกแล้วครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดา ของโรมมิ่งอะดิ ก็มันก็ออกแนวเล่นยากกว่ามาหลอกนิดนึงครับ คือตัวมันไม่ได้มี damage เวอร์วัง ต้นเกมก็ให้เขายิงไปก่อน เดี๋ยว late game ผมเอาคืนหมดอะ พวกนายนี่มัน ขอคืนหน่อยละกัน ไม่กลับเหรอ ไม่กลับก็โดนเรานะเมื่อกี้ โอ้ เพื่อนเราก็รีบเกิน ไม่ช่วยกันหน่อยเลย เงินก็น้อยสุดในทีม มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่เทลเข้าเงินน้อยนะ เมื่อกี้เราได้คิกซี่มาด้วย เพื่อเสียฟิก เพื่ออะไรไม่รู้ เอาเพื่อนไม่เอาคีปอะ เพื่อนไม่เอามาเอาคีปอะดิ
Keep an eye on your. The iron defense line has disappeared.
เวลเราน้อยนะ
Send in the ballista. Retreat!
ทอยครับ
Enemy missing in middle lane.
ผมก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอะดิ เขาอยู่ไหนวะ นี่นี่ ต้องรอเงินนะครับผมก็ ตอนนี้ทำอะไรเยอะไม่ได้นะ ไม่ได้เยอะนะ เทลน่าอยู่ตรงนี้ครับ ไม่อยู่ เพราะเทลเข้ากลางเฉย รีบเคลียร์เพื่อน ยอนรอ มีเงินนะ ให้ อะไรอะ ผมเรียกขึ้นบนเลยเลย อ๋อ เรียกขึ้นบนในอย่างนั้นเลย ฉันชอบจริงๆเลย คอมโบลูอี้เนี่ย เรียกแบบไม่มีเหตุผลครับผม ต้องกดล้าง
Our middle lane tower
ตายยากอยู่นะ เราตายยากครับ แต่ยอนไม่มีเลือด เขาเล่นดาร์กปะเนี่ย แต่เขาจะเล่นเราก็ไม่ลงไปดูนะ
Keep an eye on Slayer.
เพราะตอนนี้เราต้อง
Our Slayer lane
ดูยอนให้ดีครับผม ยอนเราไม่มีเงิน
There's no easy way to glow.
เรียบร้อยนั่นแหละ นึกว่าเพื่อนจะ
An ally has been defeated.
skill ใส่
Our middle lane tower is under
ลากออกแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรต่อ เพื่อนเราโดนมันอะ
Time to branch out.
มาให้หมดครับ ผมบอกให้มาให้หมด มาให้หมดเลย โอ้โห เรียบร้อยไปเด
Been defeated.
ถ้าเราตายเยอะแล้วเราเล่นไม่ได้ อันนี้คือเราโยนครับผม เขาออกเป็นพลอยมาก่อนนะ เราน่าจะออกเป็นไนท์เพจไปด้วย
Keep an eye on Slayer.
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับผม แรกแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตายไป ตบไปหนึ่งดอก
Have defeated an enemy.
ตบ กระแทก ขอหน่อยละกัน เพื่อนฉันอยู่ไหน
Your team has destroyed a tower.
Cannoneers have spawned.
ตบสามนั่นน่ะ
An enemy has been defeated.
ตายครับผม
Double kill.
บอกเลยว่าไม่ได้เล่นนะ
Triple kill.
การจับตัวพวกนี้มาเจอต้นไม้ก็จะเล่นยากนิดนึงครับ ไปย้อนเราก็ยิงอย่างเดียวเลย
Keep an eye
ปึ๊บ ไม่โดน
way.
เราเล่นได้ไหมเนี่ยคิกซี่ อาจจะเอตัวเอง
Team has destroyed a tower.
ฟิกฟิกเซอร์เลยนะนี่ฟิกซี่ฟิกซี่ฟิกครับผม น่าจะต้องกลับแล้ว
Retreat. Retreat.
เพื่อนเราโดนปะเนี่ย ไม่โดน
Go
โดนลัดขึ้นมาเนี่ย คลิปเลยนะ เขาได้บัฟฟ้า
Sprint is not ready.
เราก็ดักไปเลย เขาน่าจะสวน เขาไม่สวนด้วย
Dark Slayer has been summoned.
ฉันจะตามแกไปทุกที่ เอาเขาเข้ากลาง แปลกๆ ทีมเราไปไหนหมดวะ สกัดทันป้อมนะ มาครับผม ลดคูลดาวน์เราเท่าไหร่แล้ววะลดคูลดาวน์สามสิบเอ็ดนะเล่นได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ damage ทีมเขาเยอะมากนะ ยอนตายแล้วนะ น่าจะเล่นได้อยู่ ตายครับ อย่า อย่ามายุ่งครับผมอย่ามายุ่งกับยอนของเรา ยอนเราไม่ได้มีไว้ขายครับ โอ้โหแต่ดูสกัดดิโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะ
Has destroyed a tower.
สกัดเพื่อน นายก็สุดเกิน จบได้นะ
Holy Dragon has been defeated.
โหโดนตบไป
Your team has destroyed a
ซินเนสเตียแรงอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่น
Your team has destroyed a tower.
ก็ก่อสะท้อนต่อนะ เอาลืมไปไม่มี ulti sorry เลยว่ะเพื่อน หิวเลือดก่อนครับ ลืมไปว่าไม่มี ulti โอ้โหอันนี้ก็แรงจังเลย เข้ามา ไล่น้องเขาเข้ามา เรียบร้อย เฮ้ย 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 ก็ตบไป พลังแห่งการเล่นครับผมต้นไม้ ต้นไม้เป็นสัตว์เลี้ยงใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยซินิสเตียตัวนี้ มันจะเอาเยอะไปหรือเปล่า มันเอาเยอะไปหรือเปล่าล่ะครับ อ๋อเป็นไง บอกแล้วครับผมต้นไม้มันแบกได้ จี จี ครับผมเกมนี้โอ้โหต้นไม้แม่งแบกจัดเลย ก็ต้นไม้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ ต้องเลทนิดนึงนะถึงจะมีของไว้ยืนได้นะครับผม ไปดูกันครับผมว่าเราแบกหรือเปล่า สิบห้าดาวที่สองอีกแล้วเลย อย่าบอกว่าซิลที่หนึ่งนะ โอ้โหเราเราควรได้ M นะครับผมก็ถ้าใครคิดว่าผมจะได้ M ก็กดไลค์นะ ยู เอ ครับผมก็ ก็เก่งเหมือนกันนะ ยู เอ เนี่ย ก็เกมนี้เราไม่ได้เลี้ยงยอนแบบจัดๆนะ แต่ยอนก็เล่นได้อะครับผม ก็ ยู เอ สิบเอ็ดจุดสาม กันเลยทีเดียว แต่ดูต้นไม้มันฆ่าดิครับมันฆ่าไปถึงเจ็ดตัวคิดว่าไงอ่ะคิดว่าใครต้อง M แล้วปะ แต่ damage ไม่ค่อยมีนะครับก็ เป็น damage สุดท้ายส่วนเยอะนะ ก็มีตัวติดเม็ดถึงสองตัวแต่ทำอะไรผมไม่ได้ครับผมก็ นี่แหละครับผมพลังของต้นไม้นะ
It takes a decade to grow a tree,
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครน่าเล่นในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับผม อย่าง Y'bneth ครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งเอาเรื่องนะต้นไม้กินคนนะดิตัวนี้ มันเป็นต้นไม้กินคนล่ะก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะว่างเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ทุกคนถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง bye จ้า bye จ้า bye ครับผม ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วเจอกันไปแล้วครับ